จะปั่นตรงกลางนะครับ
นี่ถ้าสนองแล้วก็เสนอ
เหมือนมันจะมาแล้วนะ
กลัว ก็แค่ killer เองปะ
Hello there.
ใครพามันมาวะ
มือ
จะตายกับเดอะเลดจะตายกับเดอะเลด
แล้วมันเลือกตามกู มันเลือกตามกู
<laughs>
มันเลือกตามกู
ทำไมมันอยู่ตรงกลางสองตัวไอ้เหี้ย
เฮีย แล้วอยู่ด้านตรงกลางสองตัวอยู่กับกู อยู่กับกู ไอ้เฮียไอ้เฮีย
ใครคะหน้าใครคะใครคะ
ไอ้เฮีย
เขาจะทำกันเจ็บเขาจะทำเจ็บ
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเกือบเกือบเสียวตูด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 ไม้ไม้ไม้วิ่งผิดไม้วิ่งผิดฝั่งกูวิ่งผิดฝั่งกูวิ่งผิดฝั่งกูวิ่งผิดฝั่งเฮ้ยโอ้โหทำไมพับไม่ได้เกมกาก เฮ้ยลมตรงไม้แล้วลมตรงไม้ แล้วลมตรงไม้ไม่มีใครอยู่เลย เอาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาไอ้เหี้ยกูลุกเองได้ยังไงเนี่ยกูเพิ่งรู้กูลุกเองได้
<laughs>
รอเลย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 มันอุ้มอีนั่นก่อน
อย่าไปหมูอย่าไปหมู
เออเย่เย่
อย่าไปหมู
ไปไหน
เฮ้ยโอ๊ตมันรู้
<laughs> ไอ้เหี้ยหูดีจังอ่ะ
อืมอืม
เออ
เต็มคาราเบลเก็บเบล เอามันหลงมันหลงโอ๊ตมันหลงแกโอ๊ตเดี๋ยวไบอะ
สี่เครื่อง
กูวิ่งทั่วเลยตอนนี้ ไม่สนเลยทั้งนั้น
เนี่ย มีคนล้มไม้ใกล้ๆ
อะไรไปเฮ้ย กูวิ่งไปเจอต่อ
ทางไม้ รับของก่อน ทิ้ง เออไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูคาบไม้อยู่ไง เฮ้ยพับใส่หน้าแม่งเลยสตีน เอางงงงงง
หืมทีเดียวล้มอ๋อกูเจ็บ
นี่ลืมตัวว่าเจ็บเหรอ อุ้ย เอ้า What's up หมอ กำลังจะคาบไม้เลยโดน killer แม่งวิ่งมาวิ่งมาขัด เดี๋ยวเราวิ่งไปด้วยกันอุ้ยใคร <laughs> ไม่
มีไอ้หมอสองคนเลยโดนตีไปกด F สองรอบตึก
เฮ้ย
ว้า
นี่ไงอยากอยากใช้ อุ้ยปอดกำบังปอดกำบังปอดกำบัง ไม่ใช่ปอดกำบังหมดกำลัง ปั่นเอสปั่นเร็วๆปั่น
ไม่รู้
บึดจำบึดเอาบึดจำบึด แม่งนี้ไม่มีใครไม่มีใครจบพิศวาเลยเฮ้ย คนไม่เจอเจอแต่ผี
ตัวมามีตัวมามีตัวมามีตัวมา โอ้โห the fuck
พี่กด F ยัง
เอา
ยัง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 
ไม่ได้ไม่ขวามา
ไอ้เฮ้ยเอส
พี่กด F กด F พี่กดเดี๋ยวผมเราเอ่อไปพี่ไปไปไป
โดนไล่ยับเลย ไม่มีไม้ไม่มีไม้
ไอเอส ไอเอส ไอเอส
ออกไอ้เหี้ยอย่าขวางทางก
อืมู อูน อูนมึงกับกูอ่ะมันต่างกันแค่เสื้อผ้า
พี่ผมเจ็บ
มันมันมันนะฮะ
พี่เดินมาดิพี่เดินมาดิเดินมาดิเดินหลุมมา
นี่ใครอ่ะ
พี่เองพี่เองตรงมาเร็ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูหนีเสือป่าจระเข้โอ้ย
มึงกูเฟสสุดท้ายนี่หว่าไปรับพี่ได้ข่าวเนี่ยฮัลโหล
อืม เดี๋ยวต้องปั่นให้เสร็จเดี๋ยวต้องปั่นให้เสร็จเรื่องเนี้ย
อืม แล้วเจอกูวิชาเดินดง เฮ้ย
ถ้ารอดแล้วมาหาคุณหมอนะฮะ
เอ้ยรอละฮะ
เฮ้ย
แต่ว่าคุณหมอโดนไปแล้วหนึ่งแผลเนี่ย
<laughs>
<laughs> เห็นหมอเห็นหมอเห็นหมอเจ็บเห็นหมอเจ็บ
หมอ
เนี่ย
ไล่ใครอยู่ไม่รู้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 
เฮ้ย คุณหมอคุณหมอช่วยไอ้เหี้ยคุณหมอ
หมอเฟสสุดท้ายแล้วหมอเฟสสุดท้ายแล้ว
คุณหมอคุณหมอ หมอยังกด F ไม่ได้หมอยังกด
โอ้ยไม่อยากตายโอ้ยไม่อยากตาย
F ไม่ได้ บอกด F ไม่ได้ยังกด F ไม่ได้เลย
เฮ้ย
สามคนสี
กดเล็บยังไม่ได้เหมือน่กันยังไม่ได้ยังไม่ได้
สามคนสี่
คุณหมอไอ้เหี้ยคุณหมอ
เราตัวเราไปก่อนเราไปก่อน
คุณคุณ ช่วยกูด้วย
มาทางออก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 
ช่วยกูด้วยช่วยกู คุณหมอ มัน มันมันไม่ใช่นะคุณหมอมัน หมอ
อย่าบอกนะอยู่กับกูอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนมาหลังอดอยู่เราสองตัว
กูตาย
มา
เฮ้ยเฮีย โอ้นึกว่าพี่แบงค์เดินมาโอ้
ไม่นะ มาแล้วอุ๊ยหน้าตาเศร้าหมองมาก
อืม
พอเข้ามาปุ๊บหน้าตาเศร้าหมองมากสงสัยรอบนี้ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
กูเปิด มาถึงแล้วกูเปิดกล่องหนีมีแหวนวงโกเล่ วิ่งเนเต
เกิดขึ้นกัน
โนตูไนตูไนตูไน
อาราปัดเลยเห็นปะ
โอ้ กุญแจเขียวโคตรกาก
จะเอาฉันเถอะ
เฮ้ยอุ้ยเห็นเห็นออร่าเซอร์ทุกคน โว้ว ว้าว นี่แหละทีนี้แหละกูได้เวลาแล้วลากเข้าเพื่อน เฮ้ย ใครปั่นระเบิดวะเฮ้ยลินอี
อย่าอย่าลากมาจะเสร็จแล้ว
โอ้โดนเห็นโดนเห็นสี่คนตรงนี้วิ่งเป็นฝูงเลย ไปก่อนนะ
แล้วลินมันเอากูแล้วลินมันเอากูลินมันเอากูอีผีญี่ปุ่น
ลิงกับหลอด ลิงกับดาร์กลอดอีกแล้ว
อีผีญี่ปุ่นนี่
เฮ้ยเฮียตรงนี้คนเยอะไปหรือเปล่าวิ่งติดกันฮัลโหล
เฮ้ย มาเจาะ อ๋อนงงงงผีญี่ปุ่นถึงกับงง
เพื่อนที่จูบสุดปิงอะ
โอ้โห ฆาตกรปิงปะนี่
ไม่เพื่อนอะปิงไม่ใช่ฆาตกรปิง
เอาเฮ้ย
เพราะว่าเพื่อนอะวิ่งแบบกระตุกเลยเอ้าเครื่องติดโดนหัว
เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้วจังหวะนี้แหละ เฮ้ย แย่แล้ว มาเหลี่ยมเล่นไม่ได้แล้ว เฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันฮ่า มันฮ่ามันฮูลาฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยโฮโฮฮ่าฮ่า นั่นนะ โดนกูโดนกู เฮ้ย เฮ้ยนะ ยังงงกับกูอยู่กูก็งงเหมือนกันกูรอดมาได้ยังไงขั้นตั้งขนาดนี้โอ้โห ไอ้หนุ่มนี่มันโคตรตึง
หมูอย่าไม่มาทำนี่หมู
ไอ้ไอ้เหี้ย
<laughs>
กูตึงตั้งนานนี่กูก็ว่าพักคุมไข่ปิว
ลินเฟดมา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 
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยด็อกโก้
ทั้งลินทั้งหมาเลย what the fuck คืออะไรอะ
ใครอยู่ตรงกลางใครอยู่ตรงกลางอะ
ใครอยู่ตรงกลางไม่รู้แต่กำลังขึ้นไปฮิวแล้ว นี่กด skill ไปแล้วนะเพราะว่าฮิวเพื่อนไปเมื่อกี้
ขอบคุณแบงค์ที่กด skill ชีวิตเลยดีขึ้น เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโทษโทษโทษ
โอ้หมอไอ้เหี้ยหมอ
ทำไมอะทำไมอะ
โทษโทษโทษ
หมอ
เฮ้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยหมอ
ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่หิวแม่งแล้ว
ขอโทษ
ไปเลยโอ้ยเนี่ย
หมอมือใหม่หมอมือใหม่
ลินมาลินเฟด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  จะฆ่าหมอจะฆ่ากันเองแล้ว what the fuck อะไรวะนะ
หมอมือใหม่หมอมือใหม่
เหี้ยหมอจบ
กลาง
หมอจบสาขาอะวิศวกรเครื่องใน
ลินอยู่ข้างบ้านใหญ่ลินอยู่ข้างบ้านใหญ่กำลังขึ้นบ้านใหญ่
แล้วเมื่อกี้คนอย่างเยอะเลยพอกันนะ เอากูให้เสร็จนะไอ้สัตว์ แล้วกูโดนตีอีกรอบ ใครเปิดกล่องกูขออนุญาตลากใส่
ตรงนี้จอมพูดอยู่ตรงนี้จอมพูดอยู่แต่กดไม่ได้
ใครเปิดกล่องกูขออนุญาต
<laughs>
โอ้
หาที่ล้มหาที่ล้มดีๆหาที่ล้มดีๆหาที่ล้มดีๆ
ยจะโดนสองตัวอีกแล้ว
บอดไปดิ
เห
สวยสวยสวย
ี้ย อืม เอา สนใจบริการไหมครับ นี่ผมวิศวกรข้างใน
เฮ้ยโดนหินโดนหิน
จุกใจใช่เลย
โดนหินเป็นตัวเลยอุ้ยโดนหินเป็นตัวเลย เนี่ยเฮ้ยเครื่องเครื่องดันมาเสร็จอะไรตอนนี้เฮ้ยหมาหมา
ปั่นบ้านเล็ก
หมานรกหมานรกหมานรก
<laughs>
อยู่ตรงนั้นสองตัว
อุ้ยอุ้ยแล้วอยากสายไฟแต่ว่าหมาไล่อยู่หมาไล่อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
มามามา
พี่ฮิวยังพี่กด F ยังกด F ยังกด F ยัง
พี่กด F ไปแล้วพี่กด F ไปแล้ว
มันยังครึ่งหลอดไหมมันครึ่งหลอดไหมสวย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเพื่อนกด F ไปแล้ว
กูคนหนึ่งจะไม่ให้เฟิงหมินฮิวกูอีนี่แม่ง
เฟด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 
skill check ระเบิดทุกรอบเลย
โอ้ my gosh
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูได้ไงวะเนี่ยกูซวยเฉย
แล้วเขาเลือกกูแทนไง วันนี้ โอ้ my gosh
วิ่งมากองกันนี้มาบ้านกลางมาบ้านตรงกลางเร็ว สองคนละ
เย้เย้เย้
ไม่ได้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 พี่โดนลินพี่โดนลินไล่อยู่
โอ๊ตจะมาว่างกลาง
อ้า โถ่เอ้ยลินมันดันแง่ไม่เห็นตอนไล่เฟิงหมิง
มา มา หมูเราเอาใครมาด้วยเนี่ย
มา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 คนเดียวมาคนเดียว
เฮ้ยเราตายแม่งแตกแบบแล้วอะดิตรงนี้
มาคนเดียวตลอด นี่ดูซ่อมไม้ต่อเลย
พี่อยู่ไหนวะ
เรียนอยู่แถวบ้านเหลี่ยม เฮ้ย อุ้ย
ไม่มีใครปั่นเลยไม่มีคนปั่นคนนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโดนเจออีกแล้วทำไมโดนเจออีกแล้ว เราไม่มีหมายเลยไม่มีหมายเลยโอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ไม่ทัน
What เพิ่งลงจากเสาเอง โอ้ my god
อุ้ย
เอ้าจบเลย
ไอ้เหี้ย เปิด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 
เนี่ยอยู่ประตูเดียวกันหมด หัวหัวหัว
เดี๋ยวซ่อมไม้บ้านเหลี่ยมก่อน
เมื่อ
ประตูหัวประตูหัวประตู
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูจะซ่อม
เฮ้ยหมู
หัวประตู
ไม้
โอ้
หัวประตูมันห่วงประตู
เฮ้ยเอ้ย
อีกคนจะปั้นไม้อีกคนจะหนีแล้วแล้วอยู่ตรงนี้หมด
ว้าว
killer อยู่ตรงนี้หมด killer อยู่ตรงนี้หมด
อูน
เออเพื่อนอยู่ไหน
โอ้ย
เออไม่ติดประตูกัน เครียดว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีคนเปิดประตูสักบานเลยตอนเนี้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยกระเพงที่นี่กูตาย
<laughs>
คนนี้กับใครอะลินเหรอ
ใครข้ามาต่างดังวะไอ้หมอ
ไม่ใช่หมอแล้วเรียกผิดคนแล้ว
อ๋อหน้าตาเหมือนกันเลยแต่เป็นคนจีน
ที่หมอแล้วใครเป็นหมอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้ลาลาจากจีนมันไม่ได้แตะเครื่อง
อุ้ยคนนี้อะใครอ่ะ
เฮ้ยทางตันอุ๊ย
อืมแท็ปเปอร์แท็ปเปอร์แท็ปเปอร์
อุ้ยนี่ก็แถบแถบหมีด้วยเหอะ
พี่เจอพี่หมีเท็ดดี้แบร์
ปั๊ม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 ปะดำปั๊ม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 
ไม่เยี่ยนมันปีนตาม
ปั๊ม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  What the fuck
เฮ้ยคนนี้
เชี่ยวกูไปดีกว่า
เห็นหน้าเราคนนี้เขากำลังมา นี่กำลังมากระทืบเครื่อง พี่กระทืบเครื่องเห็นออร่านี่วะ
เอ้าแล้วกูโดนดักสองฮัลโหล ดักสองสยองขวัญ
เราไม่ได้ ของไม่ได้โดนของอยู่กันเยอะ
ดักสองสยองขวัญ
กันเยอะ
ไอ้เหี้ยทำไมแล้วทำไมทำไมคนจีนตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยน่าโดนแซนด์วิชไอ้เหี้ยน่าโดนแซนด์วิช ไอ้เหี้ยน่าโดนแซนด์วิช
แล้วก็แย่งกันโดดหน้าต่างเลยนะประเด็นนะ โอ้โคตร
อืมว้า
เออไปถึงก็แล้ว
อ๋อถึงง้อถึงง้อ
ไปอ่ะแอตแทกออนไททันนิวหน่อย
แล้วถึงถึงง้อไปทางเดียวกันนะ
เยี่ยมไม่มาชื่อตัวละครมาเป็นชื่อเรื่องเลย
เดียวกันแล้ว
อืมเต็มตีน เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว ไม่ไหวแล้วอุ้ย
เครื่องเครื่อง
จากวันนั้น
เฮ้ย
ฉันเลือนเนื้อไว้ดูดเธอเอาไป จนฉันไม่เหลืออะไรจะเก็บเอาไว้ ดูด ดูดกระป๋องไม้ไผ่ จากวันนั้น
นู่นนู่นนู่นมันอยู่หน้าเขาอะซ้ายมือ
แต่หน้าบ้านใหญ่แล้ว
มาโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตมาเครื่องนี้โอ๊ต
ว้าย
<laughs> กูไม่สั่งนี่เครื่องจะเสร็จอยู่แล้ว ต้องมาย้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ
<laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เฮียกระจายกล้าพูด
ไม่ ไม่ใจกล้าอยู่ในตำรวจไม่ได้น้อง
โอ้กูมาย้ำให้แต่กูโดนย้ำแทน What the fuck ล้มไม้ไปแล้วตีโดนเฉย
นี่เขาบลูทูธด้วยดิ
เฮ้ยไอ้
ฉันไม่เหลืออะไร
จะเก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้
ดูด ดูดกระบองไม้ไผ่
เออมันกลับมาแล้วครึ่งแล้วครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เหือ
หึงแล้วมันหึงแล้ว
เร็ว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  ทำรอบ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 
ทางมันจะหึงมาทางนี้
ไปแล้ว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 
กูนี่หว่าไอ้ มองหาตั้งหลายทิศอยู่ตรงนี้
มันต่อมันไปต่อมันไปต่อ
จะเก็บเอาไว้
เฮ้ย จะตกเฟส
ดู ดดูดกระบองไม้ไผ่กูไป
จะตกเฟสจะตกเฟส
เอาเอาโอ๊ต
หมูซ้ายหน่อย
เก๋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 
ไอ้นั่นมันแอบทำไมด่าพี่แบงค์เหรอ
อืม
เออกูกำลังจะฉายไฟ ไปดึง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 ซะไปดึงซะ
เป็นไงหน่วยสำรวจเขาลุกเองได้โอ๊ตด้วยจิตวิญญาณอันแรงกล้า
ยกไม้ยกไม้
มัน
ทิ้ง
ยกไม้แล้วยกไม้
สำรวจลุกเองได้สรุป
อะไรนะ
ลุกเองได้เหรอ
ลุกเองได้ถ้าถ้าเออสร้างไม้เต็มอยู่แล้วเราแบบว่าเกรดถึงแปดสิบเปอร์
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนนี่ไปช่วยเพื่อนก่อน เครื่องตรงนั้นพังแล้วอะ ตอนแรกกะจะเต็มตอนนี้พัง มันจะระวังมันหึมนะระวังมันหึมมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มองไม่เห็นมันไปทางนู้นไปทางนู้น
เห็นหลังเห็นหลังเห็นหลัง
ไปทางนู้นทางนู้น
หลัง
killer ping นะ killer ping นะ killer กระตุกมากตอนนี้เห็นออร่าแบบกึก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 อยู่ตลอดเวลาเลย อุ้ยแล้วโอ้โหมันตีบลูทูธแบบไกลมาก
โอ้โหเฮียจะเสร็จอยู่แล้วคันนี้
โอ้โหจากที่แบบสลายชีวิต
รอบมันหกรอบมันแล้ว
ไอโอ๊ต
เฮียเมื่อกี้ก็กลับมาย้ำแล้วนะเว้ย
มันอยู่นี่เลยเดี๋ยวซ่อมเพื่อนนะ โอ๊ตมันเหมือนจะพุ่งเลยวะ
บ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมฟื้นฟูไม้ให้แล้วนะบ้านเหลี่ยมฟื้นฟูไม้ให้แล้ว
จากวันนั้น ฉันลืมนึกว่าดูดเธอออกไป
ในนั้นนะในแมสนั้นอีกเครื่องนึง
เครื่องอยู่กลาง map เครื่องอยู่กลาง
นี่นี่นี่
map ตอนนี้
อืม
มันกำลังไปเครื่องเสร็จ
อ้าว ข่าวดีนี่หว่า
ลงมาเครื่องเสร็จแล้ว มันมันอยู่บนมันอยู่บนเคนอยู่บนเคนอยู่บนเคน กำลังแกะแถบกำลังแกะแถบ
เอ้าเห็นกูนี่
เฮ้ย
อืม
ไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ
เออมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อนหัวร้อนเป็นอย่างไร
โอ้โหนี่วาร์ปจัด
กระทืบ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 ไม้กระทืบไม้ กระทืบไม้เดี๋ยวไปสร้างไม้เดี๋ยวไปสร้างไม้สร้างไม้ สร้างไม้สร้างไม้ฟื้นฟูไม้ฟื้นฟูไม้ กลับมาเล่นกลับมาเล่นไม้ตรงนี้ได้กลับมาเล่นไม้ตรงนี้ได้ฟื้นฟูให้ฟื้นฟูให้
อืม
เพื่อนฉีกเพื่อนฉีกไปหลังมันใหญ่แล้ว
โอ๊ตมันอยู่ด้านหลังเราอะไอ้เจ้าของแท็บอะ
ดิสดิแท็บแถวไม้กลางแถบให้ไปแล้วนะแต่ว่าแมสหมูยังไม่ได้ดูนะ
กดแท็บก่อน ปลดแท็บออกโจ๊ะ
อื ม
อุ๊ยใครล้ม
อืม
อุ้ยใครล้มออกไปเลย
อุ้ยตายสอง ตายสี่แล้วเหลือสี่คน
หนึ่งงอหนึ่งงอหนึ่งงอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแทปเปอร์ตรงนี้
หึงงอหึงงอหึงงอระวังระวังระวัง มันหึงมาเช็คเครื่องแล้วหึงมาเช็คเครื่อง
โอ้โห
มันอุ้มบ้าอุ้มบ้าอุ้มไหมอุ้มไหมไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้ม
โอ้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า
บอดไปดิ
เออ เฮ้ย เอ้าไม่หลุด
ได้ไม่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 หลุดไม่หลุดไม่หลุด
อุ้ยไอ้เหี้ยมีเตียบอยู่ตรงนี้
เขาจะไปแล้วจะลุกแล้วจะลุกเองแล้วไปแล้วพี่พี่ไปแล้ว
ไม่งัดว่ะอืม มึงยืนตั้งหน้ากูกูไม่งัด มาเลย กูอยู่อย่างนี้แหละแบบนี้ทั้งวันยังได้
บอดไปดิ ดิ
อืม เฮีย
เขาไม่ไล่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 กระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง กลับมาแล้ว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 
อ่า
เรือเรือเอาไว้ดูดเธอไปมาแล้ว
อืม เฮียมันเด็กสร้างไม้ เดี๋ยวเราเหลือกันเองสามคนนี่วะ <laughs> สองคนสุดท้ายจะท่อเกิดนะวุฒิบอก แต่ท่อเขาได้แค่คนเดียว
หมูต้องไปบัตรแล้วล่ะ
อืม
เอาไป ไปช่วยพี่แบงค์
เราอยู่ไกลกันมากเราอยู่ไกลกันมากเราอยู่ไกลกันมาก
เรือเรือเอาไว้ดูเธอไป มันไม่เหลือ
มันพุ่งมามันดูวะ
จะเก็บเอาไว้อุ้ย
ตัวนี้ก็ไม่มีเครื่องนี่
ไม่ไม่เห็น
เขาพุ่งมานี่เขาพุ่งมาเฝ้าพุ่งมาเฝ้าพุ่ง
อ๋อมันมา quest ไอ้เหี้ย Trapper อะ
ไปแล้วไปแล้วไปในบ้านใหญ่ไปในบ้านใหญ่ระวังนะ เห็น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 
อืม ไม่ทัก ตาดีซะด้วยกูนั่งย่อทั้งเกมเลย
แย่ละ
รอออกท่อเลยรอออกท่อเลยรอออกท่อเลย
นี่แล้วทำไมมันอยู่ใกล้กันจังวะ หน่วยสำรวจอะเขาไม่ทิ้งกัน
ต้องทิ้งแล้ว ต้องทิ้งแล้วล่ะ
เอา
เฮ้ย
เพราะมันหมดเลยแล้ว
ท่ออยู่นี่ท่ออยู่นี่
อืมหน่วยสำรวจลาก่อน
มันปิด
อย่าเก็บเอาไว้ อย่าเก็บเอาไว้สูบสูบกระบองไม้ไผ่ ไม้ไผ่